ผู้เข้าแข่งขันต้องรังสรรค์เมนูจากวัตถุดิบนี้ให้ได้ และผู้ที่รังสรรค์เมนูออกมาได้ดีที่สุด จะเป็นผู้ชนะ
และผู้ที่ชนะ จะได้รับโล่และเงินรางวัลมูลค่า 500,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ผมจะให้เซ็นสัญญาเป็นเชฟในภัตตาคาร 5 ดาวของผมอีกด้วย
ยังไงอาหารของฉันก็ต้องเป็นจานที่ดีที่สุด พวกเธอเทียบไม่ติดแน่
ถ้าพร้อมแล้วก็ เริ่มทำอาหารได้เลยครับ
อย่าคิดว่าจะสู้ฉันได้เลยอะ
วิ่งไม่ทันคนอื่น ได้ลูกเดียวเลยเรา
นี่ ดีแค่ไหนแล้วนะที่ฉันเหลือให้อ่ะ
นี่เธอ แบ่งของฉันไปลูกนึงนะ อ่ะ
อุ้ย ไม่ต้องก็ได้ ฉันเกรงใจ
ไม่เป็นไรหรอก เมนูฉันใช้แค่2ลูกก็พอแล้ว อ่ะ เอาไปนะ
ทุกคนครับ ผมจะแจ้งว่าการแข่งขันครั้งนี้จะมีวัตถุดิบพิเศษด้วยนะครับ
วัตถุดิบพิเศษ
วัตถุดิบพิเศษ
ใช่ครับ พวกคุณจะต้องรังสรรค์เพิ่มเข้าไปในเมนูของพวกคุณ และก็ต้องทำออกมาให้ลงตัวมากที่สุด และวัตถุดิบพิเศษที่ผมพูดถึงนั่นก็คือ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ วัตถุดิบพิเศษเป็นดอกกุหลาบเหรอคะ
ใช่ครับ
ตายแล้ว จะเข้ากับเมนูที่เราคิดไว้ไหมเนี่ย
ฮะ วัตถุดิบพิเศษเป็นดอกกุหลาบเหรอ
อย่าพูดดังสิ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ได้ยินหรอก
แกพูดจริงใช่ไหมเนี่ย
แล้วฉันจะโกหกแกเพื่อ ฉันอยู่วงในนะ แกอย่าลืมล่ะ คิดเมนูให้มันเข้ากับดอกกุหลาบด้วย มันจะได้ถูกปากคุณปีเตอร์
ระดับฉัน เรื่องแค่นี้จิบจิบอยู่แล้ว โอ้โห วัตถุดิบพิเศษนี่ยากจริงๆเลยนะคะเนี่ย จะทำยังไงให้เข้ากับเมนูเราดี
ผมคาดหวังที่จะได้ชิมเมนูที่ดีที่สุดจากพวกคุณนะครับ
คาดหวังกับฉันก็คงพอได้อยู่แหละค่ะคุณปีเตอร์ แต่ถ้าจะคาดหวังกับสองคนนี้ อย่าหวังเลยดีกว่าค่ะ
นี่เธอ เธอจะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ
ดูถูกอะไร ฉันพูดความจริงที่ฉันเห็นกับตาอย่ะ
ปล่อยให้เขาพูดไปเถอะ รอตัดสินที่รสชาติอาหารดีกว่า
จานแรกเป็นของคุณเนื้อทอง เชิญออกมา present อาหารได้เลยครับ
ค่ะ จานนี้เป็นส้มตำโรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ฉันนำเอามะละกอมาล้างทำความสะอาดอย่างดีตำรวมกับกลีบกุหลาบ เพิ่มความเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดลงไป บวกกับกลิ่นของดอกกุหลาบที่หอมทำให้จานนี้ลงตัวสุดๆเลยค่ะ
ต่อไปเป็นคุณหยกครับ
ค่ะ ของฉันเป็นชีสเค้กมะละกอค่ะ ฉันทำเป็นชีสเค้กเนื้อเนียนนุ่ม ผสมกับเนื้อมะละกอลงไป ข้างบน top ด้วยมะละกอ เพิ่ม texture ให้กับเค้ก ส่วนวัตถุดิบพิเศษ ฉันทำเป็นชากุหลาบไว้ให้ทานคู่กันค่ะ ลองชิมดูได้เลยค่ะ
จานสุดท้ายของคุณลูกหมูครับ
เมนูของฉันคือ มะละกอทอดเสิร์ฟพร้อมน้ำยำค่ะ ฉันเอาเส้นมะละกอไปปรุงรสก่อนที่จะนำมาทอด ส่วนน้ำยำก็รสชาติเปรี้ยวหวานลงตัว โรยด้วยกลีบกุหลาบเพื่อเพิ่มความหอมและสีสันในการรับประทานค่ะ
ผมเลือกได้แล้วครับว่าจานไหนคือจานที่ดีที่สุดของวันนี้ แล้วจานที่ดีที่สุดของวันนี้ นั่นก็เป็นจานของคุณ คุณหยกครับ ยินดีด้วยนะครับ
เป็นไปได้ยังไงคะ ยายนี่มันจะชนะได้ยังไง ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำอาหารของฉันให้ออกมาอย่างดี จะมาแพ้อาหารกิ๊กก๊อกแบบนี้ได้ยังไง
นั่นสิครับคุณปีเตอร์ ผมก็ว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจานของคุณเนื้อทองเขาก็ทำออกมาดี
ดีแต่โกงเขาก็ไม่เอาหรอก
คุณลูกหมู คุณมาพูดจาใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้ได้ยังไง คุณเป็นแค่ผู้เข้าแข่งขันนะ
ไม่ใช่หรอกครับ ลูกหมูเขาไม่ใช่แค่ผู้เข้าแข่งขัน แต่เขาเป็นหนึ่งในกรรมการที่จะมาตัดสินพวกคุณ
ฉันว่าการแข่งขันพรุ่งนี้ต้องมีแต่คนเก่งๆแน่ๆเราจะเลือกจากอะไรดีอะปีเตอร์
เราก็ดูที่รสชาติอาหารแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์แค่นั้นก็พอละมั้ง
แต่ภัตตาคารของเรา ไม่ได้ต้องการแค่เชฟฝีมือดีอย่างเดียวนะ เราต้องการเชฟที่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า เพื่อให้อาหารทุกคำที่เขาทำ ออกมามีคุณภาพมากที่สุด
ไอเรื่องความซื่อสัตย์มันก็ดีอยู่หรอก แต่เราจะวัดจากอะไร แค่ลองชิมอาหารที่เขาทำมันคงบอกไม่ได้มั้ง
เอางี้แล้วกัน ฉันจะแฝงตัวเข้าไปเป็นผู้เข้าแข่งขัน น่าจะได้เห็นอะไรมากกว่าตอนเป็นกรรมการ
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
ก็ต้องแบบนั้นแหละ
ถ้าเธอว่าแบบนั้นงั้นฉันตามใจเธอก็ได้
เชื่อมือฉันเถอะ
นี่คุณเป็นเชฟของที่นี่เหรอ
ใช่ แล้วฉันก็รู้อีกด้วยนะ ว่าคุณแอบไปบอกคุณเนื้อทอง ว่าวันนี้จะมีวัตถุดิบพิเศษ
นี่คุณรู้อยู่แล้วเหรอ
เปล่านะ ไม่ใช่สักหน่อย คุณปีเตอร์คะ ฉันรังสรรค์เมนูนี้ด้วยความคิดของฉันเองทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ไม่เกี่ยวเลยนะครับ
ที่พวกเธอยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันมีหลักฐานทั้งหมดที่จะเอาผิดพวกเธอได้
ฉันไม่ต้องการคนนิสัยแบบเธอมาอยู่ในครัวของฉัน รีบออกไป ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ.มาลาก
เอ้า เขาไล่แล้วก็ไปสิ จะยืนอยู่ทำไม
คุณก็ด้วยครับ คุณก็ทำผิดกฎของบริษัท ผมไล่คุณออก
คุณปีเตอร์
เชิญครับ
ไปเถอะบาสเขาไล่ขนาดนี้แล้ว
นี่ฉันตกงานจริงๆเหรอเนี่ย
ก็จริงนะสิ ฉันก็แพ้จริงๆด้วย
โอ้ยไม่น่าเลยฉัน
ผมดีใจมากเลยนะครับคุณหยก ที่จะได้เชฟที่ฝีมือดี แล้วก็จิตใจดีอย่างคุณมาอยู่ในภัตตาคารของผม
ฉันก็ยินดีเช่นกันค่ะ ฉันจะตั้งใจทำหน้าที่เชฟให้ดีที่สุดเลยนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะ ท่านประธานคะหยกได้สลากสีทองค่ะ
จริงเหรอครับ ใบสีทองนี่เป็นใบที่พิเศษมากเลยนะครับ คุณหยกมายืนรอตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ คนต่อไปจับได้เลยครับ
ไม่เป็นไรต้นข้าว
คุณต้นข้าวไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะกิจกรรมนี้จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปีของบริษัทเรา ผมมั่นใจว่าทุกคนจะได้ของรางวัลที่ดีแน่นอนครับ
ค่ะท่านประธาน
คุณวาจับต่อได้เลยครับ
ค่ะ
อุ๊ย รางวัลทั่วไป ได้แค่รางวัลทั่วไปเองอะ เดี๋ยวคอยดูฉัน รางวัลทั่วไป ฉันก็ได้รางวัลทั่วไปเหรอเนี่ย
เอาละครับ ทีนี้ทุกคนก็จับสลากเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวมารับรางวัลได้เลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญคนที่ได้รับรางวัลทั่วไปมารับก่อนได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันได้รับคนสุดท้ายด้วย แสดงว่าต้องเป็นรางวัลใหญ่แน่ๆเลย
อย่าลืมส่วนแบ่งของฉันด้วยล่ะ
เปิดดูได้เลยครับคุณต้นข้าว
ค่ะ 20,000
20,000
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ไม่เป็นไรครับ เชิญครับคุณวา
ขอบคุณค่ะ ตั๋วเครื่องบินเหรอคะท่านประธาน
ใช่ครับ เป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่น ยินดีด้วยนะครับคุณวา
ค่ะ ดีใจด้วยนะวาแกก็ด้วย
แค่ตั๋วเครื่องบินยังดีใจ ถ้าเห็นรางวัลฉันไม่อิจฉาจนตัวสั่นเลยเหรอ
แล้วหนูได้เหรอคะท่านประธาน
ของคุณไอซ์ ซองนี้ครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ พันเดียวเหรอคะท่านประธาน ท่านประธานให้ผิดหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ผิดหรอกครับนี่คือรางวัลของคุณถูกต้องและครบถ้วนแล้ว
ยายสองคนนั้นได้แต่ของดีๆส่วนเราได้เงินแค่จิ๊ดเดียว ไม่แฟร์เลย
คุณหยกครับเชิญมารับรางวัลของคุณได้เลยครับ
ค่ะท่านประธาน กล่องนี้เหรอคะรางวัลของหนู
ใช่ครับคุณหยกเปิดดูได้เลยครับ
หุยกล่องแดงๆแบบนี้ต้องเป็นทองแน่เลย ถ่าน อะไรกันคะท่านประธานฉันหยิบได้ใบสีทองทำไมฉันได้ถ่านล่ะคะ
คุณก็รู้นี่ครับ ว่าทำไม
จริงเหรอโยกแกได้ยินมาอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
อืม ฉันได้ยินมากับหูเลยว่าท่านประธานเขาจะจัดเล่นเกมแจกรางวัลให้กับพนักงานทุกคน
โหยแล้วแบบนี้ของรางวัลจะเป็นอะไรอ่ะ
ฉันได้ยินมาแว่วๆว่าจะเป็นทองคำมาแก
โห ทอง ฉันอยากได้ทองอะแก
ถ้าอย่างนั้น พวกแกสนใจร่วมมือกับฉันไหมล่ะ
ร่วมมือ ร่วมมืออะไรเหรอโยก
เอา ก็ถ้าสมมุติว่าพวกแกช่วยให้ฉันจับได้รางวัลใหญ่เราก็เอารางวัลมาแบ่งกันไง
ฮะ ก็คือ แกจะให้พวกฉัน ช่วยแกโกงว่างั้นเถอะ
อย่าเสียงดังไป ฉันสัญญานะว่าฉันจะแบ่งให้พวกแกแบบสมน้ำสมเนื้อแน่นอน
อืม ฉันไม่เอาด้วยนะโยก ฉันจะจับได้รางวัลเล็กหรือรางวัลใหญ่ ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องดวงของฉันเถอะ อย่าไปอยากได้อะไรที่มันไม่ควรเลยนะโยก มันไม่ดีหรอก
เรื่องของแกก็แล้วกัน ฉันอุตส่าห์มาชวน ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอา
โยก เอาโยก เดี๋ยวก่อนโยก
อะไร
ที่แกพูดข้างบนน่ะพูดจริงใช่ไหม
ทำไม แกจะเอากับฉันด้วยหรือไง
ก็ใช่นะสิแค่ช่วยให้แกจับได้ฉลากสีทองแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ ฉันว่ารางวัลต้องเป็นทองแน่ๆ เดี๋ยวฉันแบ่งให้แก 30%
ฉันขอ40แล้วฉันจะช่วยแกแบบไม่เกี่ยงเลย
เออ เดียว
เคงั้นดิว ถ้าเป็นทอง100 บาทจะได้เท่าไหร่เนี่ย
นี่ท่านประธานรู้
ใช่ และผมจะบอกอะไรให้นะ ผมไม่ได้ใส่สลากสีทองลงไปในกล่องแม้แต่ใบเดียว
สวยแล้วไงเรา
นี่แหละครับ จุดจบของคนที่คิดโกง สุดท้ายมันจะไม่ได้อะไรเลย ผมจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุม ว่าจะลงโทษพวกคุณสองคนยังไงดี
ไม่นะคะ อย่าลงโทษพวกเราเลยค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ
พวกเราก็แค่อยากได้รางวัลพิเศษแค่นั้นเองครับ
ไม่เท่านั้นนะครับ เรื่องแค่นี้พวกคุณยังโกงได้ แล้วเรื่องอื่นๆ ผมจะไว้ใจพวกคุณได้ยังไง
ถ้าไม่โลภก็คงได้รางวัลดีๆเหมือนคนอื่นเขาไปแล้วล่ะ
ตั๋วเครื่องบินเงิน20,000ฉันอยากได้บ้างอ่ะ
เพราะความอยากได้อยากมีแท้ๆเลย
ถ้าพวกเธอทำตามกติกาตั้งแต่แรก ก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 ศรีสะเกษก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 